โอ้โหเรายืมนักเตะจากแมนซิตี้ไม่ได้ครับคนหนึ่ง ไม่เป็นไรนะโอ้โหกาบาร่า โนครับไม่มีทางขายแต่เมลลิงครับมันก็เล่นดีอยู่นะเมลลิงอ่ะแต่ผมจะขายครับ ขอ7 ล้านได้ไหม300,000เอง โอ้โห ก็ไปคิดดูใหม่แล้วกันนะถ้าอยากได้จริงๆนะฮะ แต่นักเตะจากแมนซิตี้นี่น่าโดนจริงครับ ไปดูเลยใครอายุน้อยๆอ่ะ จะยืมมันจะซื้อไม่หมดคุณผู้ชม นี่โมฮัมเหม็ดนี่ไปอยู่นู่นละคุณผู้ชมฮะอายุ28ให้เขาไปเถอะ เซอร์จิโอโกเมสครับคนนี้ ถามว่าน่าได้ไหมก็น่าได้นะคุณผู้ชม ริโคเลวิสนี่ถ้าเราได้มานี่คือแบบเปลี่ยนทีมเราจะจัดเลยคุณผู้ชมเฮ้ยแต่มันมีทีมหนึ่งคุณผู้ชมที่แบบตอนนี้น่าสนใจมากนี่คือคิโลนาครับในชีวิตจริงคือโหดมากๆขออนุญาตดูก่อนว่ามีไหมนี่ไงคิโลนา คือแต่ละตัวมันแบบน่าไปมากเช่นตัวเนี้ยอะ แบ็คอย่างเงี้ย เอาหมดนะผมบอกเลย ฮะ นักเตะญี่ปุ่นแล้วเนี่ยอิบราฮิมซูซูกิ ผมเห็นนักเตะเอเชียไม่ได้เลย อยากได้ มันให้ release clause เลยครับตัวนี้มาร์คอเลกี ซื้อไปเลย 1.5 ล้านเอามาเลย งั้นอ่ะเซ็นสัญญาเลยครับ มาร์คอเลกีจาก คิโลนาคุณผู้ชม prospect อ่ะได้5 ปีครับสัญญา5 ปี มา4 ปีได้ไหมบอกเลยว่าถ้าทีมเรามีคุณเราจะไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้แบบไกลมากโอเค มันเอาน้อยครับสวยมากครับนักเตะอย่างเงี้ยดี ชื่อเสียงไม่ค่อยแบบมีเยอะอะไรอย่างเงี้ยโอเคครับ มันไม่เอาเราเยอะหรอก โอเคมาดูครับระดับไหนกันท่านผู้ชมมาร์คอเลกี คิโลนานะจากสโมสรคิโลนาครับ500,000นี่เหรอ เน้นปั้นเหมือนเดิม มาท่านผู้ชม เจอกับดามสการ์ดครับเราอยู่ที่1ครับตอนนี้ คิกแอนด์ลัดหรอดามสการ์ดเนี่ย ดามสการ์ดนี่เยอรมันบ้านรูปลูกเสืออย่างเงี้ย น่าจะเยอรมันนะท่านผู้ชม บัตจี้ไม่ฟิตอ่ะฮอยลูนฟิตแล้วโอเคฮอยลูนนี้ก็เปลี่ยนได้ครับอันเลกีมาแทนเจเลตลองไปเลยครับท่านผู้ชมลองไปเลย กังโก้เปลี่ยน มาอาชูรี่มาเมื่อกี้บ๊อบแบกจัดเลย บัตจี้ลงไปก่อนครับ ดูนี่บัตจี้เจเลตสำรองไปอ่ะ ลุยครับโคเปนเฮเกนครับกองหน้าเป็นฮอยลุนเหมือนเดิมท่านผู้ชมมาลุยเลยเจอกับดามสการ์ดครับมา มีเอเลกีนะที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะครับ 1,500,000 ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อ่ะแต่ตัวจากคิโลนาครับก็น่าสนใจอยู่ ตรง
Colossal importance and one that has captured the imagination of
มาลุยครับ นี่
with an interest in this great game of
โค้ชดวงดี
Now we're truly ready
โคเปนเฮเกนครับ เปิดบ้าน เจอกับเขานะท่านผู้ชมดามสการ์ด
The action is live with us next.
แต่เสื้อสวยจริงโคเปนเฮเกนเนี่ย หรือไปเยือนบ้านเขาว่าผมไม่แน่ใจนะเนี่ย
On what is a fine day for football.
เปิดบ้านแหละท่านผู้ชม โอเคครับเริ่มเกมครับท่านผู้ชม ดิโอโก้ บอลเป็นของโคเปนเฮเกนครับมา
Well, both these teams will be looking for a strong finish.
ก่อนคาเวสจ่ายเข้าไปฮอยลุนครับ เฉียบคมอยู่นะ เฉียบคมอยู่นะฮะท่านผู้ชมโอเคดิโอโก้ครับเตะมุม สูงสูงเลยครับโด่งโด่งมาแล้ว ได้อยู่ ฟ็อกโอ้โห ซันโควิด นูนเบอร์เกอร์ นี่ไง ทางโลโก้โอเคจ่ายไปเดียโก้ ให้แกสัน ฮอยลุนจ่ายต่ออาชูรี่นี่ไงคุณผู้ชม มันต้องอย่างนี้ครับมันต้องอย่างนี้เว้ยทีมอ่ะสวยครับผม 1-0 ครับ FC Copenhagen เล่นในบ้านนะผู้ชม อาชูรี่ยืนได้ถูกที่ถูกทางมากคุณผู้ชม สวยครับ 1-0 มาดูจ่ายครับฮอยลุนมองแล้วจ่ายครับตัวมันใหญ่แปลกๆเนาะ โอ้แล้วดูซัดครับ ลูกนี้สวยจริงครับอาชูรี่ ถือว่าคมเลยนะเนี่ยจริง เยี่ยมครับอัพค่าตัวได้อีกนี่ ไปเวอัพค่าตัวซะแล้ว เอเลียส อาชูรี่ สวยครับ วิลแฮมสันยังไงเปิดเข้ามาด้านในได้อยู่ คารังโก้ เนอร์เบอร์เกอร์ ฟ็อกสวยอยู่ แคซันครับ จ่ายขึ้นบนก่อน อาชูรี่ จ่ายให้ฮอยลุน มาดิฮอยลุนก็ซัดเลยครับ 2-0 ครับ FC Copenhagen นะผู้ชม จากเอมิลฮอยลุนครับนี่ไง ก็บาดิครับตัวมันโคตรใหญ่อ่ะท่านผู้ชมผมชอบตักเตะตัวอย่างนี้นะ แบบลูกากูอย่างเงี้ยฮะแล้วมีความคล่องตัวสูงเงี้ยผมชอบว่ะ เอมิลสวยครับเอมิล โอ้โหสวยมากครับ ยุคนี้ เยี่ยมครับ 2-0 ครับ FC Copenhagen ตัวเก่าครับ Free Fire สวย ปัดบอลมาได้โอเคเล่นข้างครับเดียโก้บอดี้เดียโก้ โคตรผิวเลยพระเจ้า มาครับเดียโก้ยังไง เดียโก้กอนกาเวส โยกดอยโยกดอยแล้วเห็นช่องไหม อาชูรี่เรียบร้อยครับ 3-0 ครับโคเปนเฮเกน โอ้โห บอกเลยว่ามาครับผมนี่ไงโอ้โหเอาใจสายสูงไปหน่อยนี่ไงนี่ไงเป็นหนึ่งจูบหนึ่งไลค์ สวยครับ แล้วดูลูกนี้ท่านผู้ชม จ่ายงามๆเลยครับแล้วอาชูรี่ยืนถูกที่ถูกทางอีกแล้ว ก็คือซัดเลยว่างั้นเถอะ งามจริงครับอาชูรี่ เนี่ยโค้ชดวงดีปรบมือให้เลยท่านผู้ชมโอ้โหยังไม่แพ้ใครเลยนะคือตั้งแต่โค้ชดวงดีมาคุมนะท่านผู้ชม มี clean sheet ด้วยครับประเด็น ทางกังโก้ดักวันไว้ได้แล้วโอ้โหยังไงครับเสียครับจังหวะนี้ยังไง เลยข้างๆให้กับรอนสตัด โอ้โหรอนสตัดครับ ยังไงครับรอนสตัด จะเปิดหรือเปล่าไปข้างๆอย่างนี้จ่ายเข้าในโอ้โหกาบาร่าเซฟได้สวยครับ เอาคอนเดลิสมา คอนเดลิสมาครับ เอวิลฮอยรุดออกคอนเดลิสมา เพิ่งเริ่มมาแค่48 นาทีนะท่านผู้ชมฮะ โอ้โหแล้วบอลเข้าไปเลยโอ้วงครับไม่น่าเชื่อนะท่านผู้ชม โอ้โห ลูกนี้โหม่งเข้าไปได้ยังไงวะน่ะ ใครเห็นก็ไม่เข้าครับลูกนี้ เรียบร้อยครับ ตีไข่แตกขึ้นมาครับ3-1ครับ ดามสการ์ด โอ้ลูกนี้ ได้สวยมาก โอ้โห คาบาร่าก็ด้วยแบบว่า มีกองหลังอยู่ตรงนั้นคงจะเคลียร์ได้มั้งโอ้โหลอดดากเข้าไปเลยครับคุณผู้ชม ไม่เป็นไรครับ ยังได้อยู่ FC Copenhagen หมดเวลาครึ่งแรกครับคุณผู้ชม โอ้นี่ว่าต่อครึ่งหลังเอานะโอ้นี่ยังครึ่งแรกอีกครับมีประตูถึง4ลูกเลยนะคุณผู้ชม โอ้โห เปลี่ยนเอาแบ็กออกครับ เจอได้อยู่ อาชูรี่ครับ โอลาอาชูรี่วิ่งลงโล่งเลยครับคุณผู้ชม หลุดแล้วครับลูกนี้ยังไง อาชูรี่โอ้โห 1-1กับผู้รักษาประตู ไม่ได้ครับ เสียดายจริงครับเราเปลี่ยนบ้างครับเขาก็เปลี่ยน ถึงเวลาเจนใหม่ครับออกมา ทันลองโก้ออกครับ มา เดียวโก้กอนคาเวสเปิดเข้าไป โอ้โห ฟอก ยังไง ฟอกจะซัดเองแล้วฟอกครับ ความแข็งแกร่งนี้ครับทำให้ฟอก ยิงเข้าไปเลยครับคุณผู้ชม4-1ครับโคเปนเฮเกนโอ้โห ความแข็งแกร่งของฟอกครับจัดให้ครับ สวยงามจริงฮะลูกนี้ โอ้โหแล้วดูฮะแล้วดูฟอก
To create space for himself.
โอ้โห character คล้ายๆกับแม็ก
And it's a great finish.
แคนนะโอ้ทำให้คิดถึงแม็กแคน
Holds off the defender, keeps his composure and finds the back of the net.
จริงครับฟอก
It's a marvellous goal.
โอ้ซัดเองทำมาเองครับ สวยเลยครับเข้าประตูเข้าไปแล้วท่านผู้ชม บุกทางด้านขวาหน่อย เดียโก้ กอนคาเวส จ่ายเข้าด้านในแล้วเคลม ไม่เพลสั้นแล้วอาชูรี่ครับ โล่งๆยิงออก แล้วเปลี่ยนตัวครับคริสตอฟ เข้ามานะผู้ชม ต่อเวลา2 นาทีนะเหลืออะไรอีก30 วินาทีครับ ในครึ่งที่หลังนี้ท่านผู้ชม แต่เขาก็กลับมาไม่ได้หรอกท่านผู้ชมฮะ บอลนี้เลยคอร์เดเลสโอ้โห ไม่ได้ครับจะให้คอร์เดเลสบุกเข้าไปสักหน่อยโอ้แต่ชนะครับ4-1ครับ FC Copenhagen ครับ
You're absolutely right there.
ก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่ดุ
Their attacking play was
เดือดมากครับท่านผู้ชมฮะ
full of energy and pace, and the midfield completely dominated the goal.
อาจจะต้องไปเพิ่มกอง หลังนิดนึง
Great all-round performance.
แผงหลังเราค่อนข้างจะรั่วครับ แต่ก็ไม่แย่ครับ
Today.
4-1 ก็ถือว่าสวยละจริงๆในตังอีก2.5 ล้านก็ถือว่าสวยอยู่นะท่านผู้ชม โอเคคอบบี้ไมนูมาแล้วครับโอ้โหเลกาเกอร์ขายให้กับ leicester city เหรอได้นะ คุยหน่อยครับกับ leicester city ราคานี้แบบไม่มีที่ไหนแล้วนะ3 ล้านโอเคเลสเตอร์ขอซื้อ3 ล้านครับสวยครับเสนอไป3 ล้านเขาก็เอาเลยเว้ยเฮ้ย เป็นอีกทีมหนึ่งครับที่ปั้นนักเตะแบบว่าฮอลแลนด์เดนมาร์กเงี้ยได้ดีมากครับเลสเตอร์ ส่วนใหญ่จะเดนมาร์กนะ ซื้อไปครับ สวยครับเลสเตอร์ก็จัดไปฮะ1 ตัว ก็ขายให้เขาไป แล้วคอปบี้ไมนูครับนี่ มาถึงบ้านเราแล้วฮะท่านผู้ชม ยืมพ่วงสัญญานะสำหรับคอบบี้ไมนูครับ ดูกันครับว่าระดับอะไร นิ่งมากครับผมชอบมากในคนนี้ บาบาค่าครับขอซื้ออันนี้ขอซื้อ800,000ไม่ต่อด้วยครับอ่ะขายไป โอเค Copenhagen ครับ ตอนนี้เราขายนักเตะไปละท่านผู้ชม โค้ชดวงดีมาเพื่อลื้อของแท้ครับ ไปโชคดีนะน้อง อันนี้เป็นใครเนี่ย เลลาเกอร์ครับไป leicester city เป็นกองกลางนะคนนี้ กองกลางตัวรับครับ ขายไป3 ล้านก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ เลสเตอร์ก็เซ็นเลย เจอเลิร์ดครับ แบ็คของเรามีคนขอซื้อ5 ล้านเลยเหรอ6 ล้านได้ไหม ถ้า6 ล้านก็อยากจะขายอยู่โอ้โหแต่มันอายุ20เองครับ ขายแพงๆเลยมันจะได้ไม่ซื้อ9 ล้าน 5เอาไหม กูจะขาย8 ล้านนะเงาเปล่า8 ล้านอ่ะ ไม่ขายแล้วกันครับเจเลิศมันพัฒนาต่อได้นะ โอ้ผมเพิ่งรู้ว่ามันอายุ20เองเว้ยเจเลิศงั้นให้ลงบ่อยๆละคุณผู้ชม ไปดูก่อนเจเลิศอยู่ไหนจ๊ะ ให้เราก็นึกว่าอายุเยอะไงคุณผู้ชมแต่เลกีเนี่ยอุตส่าห์ซื้อมาก็ให้เขาเล่นเถอะเจเลิศไปเล่นซ้ายแล้วกัน